เขาไม่เปิดใจและเขาก็ไม่คิดถึงเรา มีวิธีแก้ไหมคะ ที่จะทำให้ดึงเขากลับมา และทำให้เขากลับมาคิดถึงเรา มีค่ะ คือทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ โค้ชจะบอกเลยว่ามันมีทางออก มีวิธีแก้เสมอทุกเรื่องในบนโลกใบนี้แก้ได้ทุกเรื่องนะคะ ข้อแรกเลยสำหรับคนที่เขาไม่คิดถึงอ่ะอยากทำให้เขาคิดถึง มันมีอยู่ทางเดียวคืออันดับแรกคุณต้องคุยเปิดใจพูดตรงๆ ซึ่งบางคนตัดสินใจที่ไม่เลือกคิดถึงคุณเลือกเดินจากคุณไปอ่ะอาจจะมาจากการที่คุณเองไม่เคยพูดความรู้สึก หรือคุณเองทำให้เขาคิดเองไปต่างๆนานา คือคุณไม่คุยอ่ะว่าปัญหาความสัมพันธ์ของคุณน่ะหรือการจะคุยกับคู่รักของคุณน่ะเราจะต้องทำยังไง ดังนั้นโค้ชแนะนำเลยนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของคนทั้งคู่คุณต้องคุยกัน ตัวคุณเองนั่นแหละคุยกับเขาว่าคุณชอบแบบไหน คุณอยากให้ฉันทำอะไรบ้าง อะไรที่คุณไม่ชอบบ้าง เปิดใจคุยกันแบบตรงๆเลย ซึ่งวิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีที่รักษาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ เมื่อคุณรู้ความต้องการของเขา มันไม่ยากที่จะทำให้ทุกอย่างมันพัฒนาแล้วปรับปรุงได้ใช่ไหมคะ แต่มันยากคือคุณไม่รู้ความต้องการของเขา คุณไม่รู้เกิดจากอะไรเพราะคุณไม่เคยถาม ดังนั้นถามค่ะ ถามในสิ่งที่อยากรู้แล้วคุณจะได้คำตอบ อันนี้เป็นวิธีแก้ที่ work ที่สุดในความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปถามคนอื่น เพราะคนอื่นก็ไม่ใช่เขา ดังนั้นถามเจ้าตัวเขาเลยว่า เขาต้องการอะไรนะคะ เพราะว่าคนเราต้องการไม่เหมือนกัน อย่างบางคนมีปัญหาโค้ชคะแฟนเป็นแบบนี้ไม่รู้ทำไงมาปรึกษาโค้ช โค้ชให้คำแนะนำปรึกษาได้ แต่การที่จะได้ดีมากขึ้น คุณต้องไปคุยกับแฟนคุณก่อน แล้วเราต้องค่อยวางแผนมาวิเคราะห์กันว่าจะทำยังไงเป็นทีละขั้นทีละตอนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแฟนคุณไม่รู้ข้อมูลเลย มันจะยากเหมือนงมเข็มในทะเลว่าเอ้ยจะให้แบบโค้ชเอมช่วยยังไง เข้าใจไหมนะคะ ข้อที่2คือการที่จะทำให้เขาคิดถึงแล้วกลับมารักคุณ คุณต้องเป็นคนที่แสดงออกในเรื่องของความรักแบบความจริงใจ แบบจริงๆจังๆอ่ะคือความรู้สึกแบบคุณรักเขาคุณแสดงออกว่ารักไม่ใช่ว่าไม่ได้รักแต่แซงรัก อันนี้ใครๆก็ดูออกใครๆก็รู้สึกได้นะคะ ซึ่งต่อให้จะไม่รู้สึกตอนนี้แต่ในอนาคตมันรู้สึกแน่นอนว่าคุณปลอม คุณปลอมคุณไม่ได้รักเขามันรู้สึกได้ง่ายๆเลย ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดคือแสดงออกในเรื่องของความรักเมื่อทำสองสิ่งนี้นะคะ แล้วคุณทั้งคู่ยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่ คุณทั้งคู่ยังรู้สึกรักกันอยู่ เพียงแต่ว่ามันเกิดรอยร้าวที่ไม่เข้าใจกันเฉยๆ มันจะดีขึ้นเมื่อปรับความเข้าใจกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตามโค้ชเอ็มด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ